สวัสดีครับชาวภูพานเฮนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับเมล็ดเพาะงอกไปนะครับ จากสวนของเราช่วงนี้เราจะส่งต้นที่มีขนาดความแข็งแรงและความสูงประมาณ 1 นิ้วนะครับนี่นะครับ ไปที่ท่านนะครับ มันก็จะมีรากงอกเรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งที่ท่านต้องเตรียมก็คือดินเพาะตัวนี้นะครับ ไม่ต้องไปเอาดินที่มีมูลสัตว์ผสมนะครับ เป็นดินเพาะเป็นดินก้ามปูดินเพาะนะครับ ดินสำหรับเพาะนะครับ จะมีขาย 4 ถุงถึง 7 ถุงร้อยนะครับ จากนั้นท่านก็เอามากรอกลงถุงนะครับ กรอกลงถุงให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อได้แล้วนะครับ ท่านเพียงแต่เมื่อกรอกเสร็จแล้วท่านก็แหวกนิดนึงนะครับ ว่ารากของเมล็ดที่ท่านมีเนี่ยมันมีความกว้างความลึกขนาดเท่าไหร่นะครับ เราก็แหวกเอาไว้นะครับนำเมล็ดครับที่มีรากแล้วก็ตัวต้นนะครับ ส่วนนี้ของตัวต้นตัวนี้ก็จะเป็นรากนะครับนำไปลงในถุงนะครับ ลงในถุงที่เราเตรียมไว้ให้ประมาณว่าดินของเราจะถมที่ตัวเมล็ดพอดีนะครับ ตัวเมล็ดพอดี จากนั้นท่านเอามือขยุมขยุมนิดนึงนะครับ ให้ดินเข้า แต่อย่าไปกดเขานะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือให้เราใช้น้ำครับเนี่ยเติมน้ำลงไปนะครับ เติมน้ำลงไปให้ชุ่มอย่างเงี้ยนะครับ จากนั้นท่านก็ขยุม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 นะครับ ดินจะไปจับที่รากของต้นไม้เองนะครับ ดินจะไปจับที่รากต้นไม้เองนะครับ เนี่ยแน่นเลยนะครับ เขาจะแน่นเองเลยนะครับ เสร็จไปแล้วหนึ่งต้นนะครับ